เจอลูกค้าบอกว่าเปิดข้างรองทรง เฮ้ยยังไงเนี่ย เปิดข้างรองทรงยังไงผมว่าทุกคนต้องเจอแทบจะทุกคนเลย ต้องเจอทรงนี้แน่นอน เปิดข้างรองทรง เราก็ไม่โทษลูกค้านะ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่รู้ แต่เราก็ต้องบอกเขาหรืออธิบายเขาให้ชัดเจน หรือเราต้องเคลียร์กันตัวต่อตัวเลยว่าเฮ้ยเอาไงดีวะ ลูกค้าครับ เปิดข้างรองทรงนี่ยังไงครับผม เปิดข้างผมจะเปิดข้างขึ้นไปนะ จะเป็นเงาหรือจะเป็นขาวเงากับขาวต้องมานะ เปิดข้างขึ้นไป จะเอาเงาหรือขาว ถ้าขาวก็คือเปิดข้างขึ้นไปเสร็จใช่ไหมเราก็ไถขาวได้เลย ไม่ต้องเงา ก็คือกันขอบได้เลย พอถ่ายเบอร์อาตีไปเบอร์2อันนี้ก็เบอร์1ขาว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 เลยแล้วก็แต่งนิดๆนั่นก็คือขาวหรือจะเป็นลูกค้าไม่พอใจเราก็ลดให้เขาเป็น 0.5 ได้ แต่เปิดข้างรองทรง ผมตีเป็นโจทย์ว่าเป็นรองทรงสูงนะ เปิดข้างรองทรงอ่ะผมตีเป็นรองทรงสูงนะ เปิดข้างขึ้นไปเลยแป๊ดแต่เขาจะเอารองทรงด้วย เราฉีกเลยนะเราฉีกไปเลยเราฉีกกับเขาไปเลยว่า จะเอาเป็นเงาไหมครับเป็นเงาแบบไล่เงาไหมแบบเปิดข้างรองทรงอ่ะมันก็จะเหมือนรองทรงต่ำรองทรงกลางแต่มันก็จะเป็นเปิดข้างสูงขึ้นไป แต่ก็จะเป็นเงาลงมานะครับเคลียร์ให้จบนะครับช่างใหม่ประเด็นนี้ผมจะสอนเลยนะอันนี้ผมขอสอนเลยเราต้องเคลียร์ให้จบก่อนที่ เราเปิดข้างไปแล้วเราต้องเปิดข้างไปก่อนแล้วเราต้องเคลียร์ให้จบนะ เพราะว่า ถ้ามันเคลียร์ไม่จบมันตัดผมไม่ได้ มันเปิดข้างรองทรงกับเปิดข้างขาว เปิดข้างรองทรงก็เปิดข้างเงาเรานี่แหละไม่ต้องไปงงไม่ต้องไปงงทรง ทรงมันจะอยู่กับเราสองคนแค่ช่างกับลูกค้า จำไว้นะช่างใหม่นะ ถ้าเขาโอเคเป็นไล่เงาพอเราก็ไล่เงาให้เขาเสร็จ โอเคไหมครับโอเคจบ win win เขาจบเราจบช่างใหม่อันนี้ช่างเปิ้ลแนะนำนะเปิดข้างรองทรงเนี่ยเจอแน่นอนเจอแน่นอน